ว้ายว้ายโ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 ยอุ้ย โอ้ บ่ได้ล่ามบ่นี่ โอ้ อิหยังวะ สิเจอแตะงัวส้น โอ้ย เอาบีบีมาแลนใส่คนแหม่ โอ้มันบ่ได้ล่ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคือกันแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ว้าย โอ้บ่ได้เด้อนี่เด้อ เออมันแลนใส่เห็นแล้วนี่ เสียก็บ่ได้ล่าม ว่าสิไปทางพุ่น โอ้ยจังไหนเนาะบัดนี้ เกิดมันไล่ต่ำเอาพี่น้องเอ้ยบ่เป็นแนวที่นี่เนาะ แม่ยางห้องหาเจ้าของนี่ห้องเอายาบ่ เอาซื้อแสมันผลมากัดแสกูบัดนี้ เอาย่านตีงัวบ่ ย่านไปตีงัวมันตีนี่ เออหมาก็ได้ โอ้อันตรายเด้องัวนี่บ่เป็นแนวของเล่นๆอยู่โอ้ยเอาฉันเอาไปซะ บ่แม่นของเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าแม่ลูกอ่อนมันห่วงลูกเนาะ มาบัดนี้แล่นมา มาแล่นมาแล่นมา มาแล่นมาอีหลามา มามาแม่ มาแม่ยายมาแม่มาแม่มาแม่เอ้ยเร็ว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  <laughs> หยองงัว งัวอีหยังมา โอ้ อีหลา แม่มาเล่นซื้อดอกลูกแม่มาเล่น มาเล่นมาเล่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย งัวมึงอีนั่นเด้อมันยังบ่ยอมนี่ เอองัวอีหยังจังบ่ยอม อืม สาอ้อมมาพี่แล้วก็ยังสิมานำมาส้นอยู่ อีบี อีบีว้ายเฮ้ย ว่าเขาบีมันบ่ถือสโลกกับคนเนาะ นี่เด้อีแม่งามๆเป็นไดอีหล่ะหึ อีหล่ะเอ้ยเป็นจังได แม่มาเบิ่งดอกลูกอืม นมไข่ นมไข่ลูกกินได้แล้วบ่โอ้ นมยุบแล้ว นมยุบแล้วแต่ว่าหัวนมยังบาดอยู่ ยังบาดอยู่เพราะว่าลูกหลุดเนาะ ลูกมันกินนมได้แล้วพี่น้องเอ้ย นมหัวใหญ่ๆหั่น อืม คนน่ะลูกชายเพิ่นนอนอยู่พุ่น ไอ้ละ ลูกชายเพิ่นนอนแห้งกันอยู่พุ่นสองตัวพุ่น ปลอดภัยโอ้ยเอ้าอีอันนี้แม่ โอ้ <laughs> <laughs> อ้าวคุณแม่ยังอ้อมมาบักไก่มันยังนำมา วืดวืออยู่ โอ้อันตรายอันตรายพี่น้องอันตรายนี่งัวแม่นี่ อื้อให้มันเข้าไปทางในหัวน้ำจะอาดใส่กับอัน น้ำบักจับนี่ เอ้ยใช่มาโหดแท้ ฮะ นั่นสิบาดตามึงขนาดเอาแม่ บาดตามันในแม่เนาะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังอ้อมหัว เจ้าของที่เจ้าของงัวเพิ่น อ้อมหัวจกสา จกสาอันน้ำไว้ให้งัว พี่น้อง เพิ่นซื้อดินออกไปอีก ซื้อดินออกไปอีกไร่หนึ่งพี่น้องกำลังอ้อม กำลังอ้อมสาพี่น้อง เสาปูนมาอ้อม โอ้งัวหน่อยก็เป็นตะแพงแท้ ฮะ นี่ล่ะ อืม โอ้ยน้ำบักจับลูกน้ำบักจับ อีลานี่เด้สันลูกเอ้ยอีลานี่ก็เป็นตะฮักอืมเป็นตะฮัก เป็นตะฮักนะลูกเนาะโอ้เป็นตะฮักเลย ตะฮักบักลาอันนี้อีฮะนี่ โอ้ยงัวแม่น้อยแม่นี่คืองามแท้พี่น้อง โตโตทั้งในนั่นหึ พี่น้องเอ้ยคุณน่ะหนังหนา หนาตันช่วงยาว ตันอีหลีพี่น้อง นี่แหละพี่น้องลูกงัว งัวที่เพิ่น เกษตรกรเพิ่นเอามาเลี้ยงเพิ่งได้ปีกว่าได้พี่น้องนี่ เพิ่นก็ซื้อที่ซื้อทางเพิ่มไปอีกพี่น้องเอ้ย จัดการเกี่ยวกับงัวเนาะพี่น้องเบิ่งแม่นี่ด้วยนะ โอ้เป็นอีหยังคือเป็นงัวจังซี่ เนาะ เป็นงัวดุร้ายงัวเขาบ่ทอกันนี่อีบี้ มันก็เป็นน้ำงัวพี่น้อง งัวบางโตกับหู งัวบางโตกับบ่หูจ้ะพี่น้อง ไว้ใจบ่ได้เด้อกับสัตว์พี่น้องเอ้ย มันหูแต่เจ้าของมันเท่านั้นเด้ อื่นมันต่างกินนี่มันก็สิจัดการ พี่น้องงัวหน่อยเพิ่น สองตัวก็นอนอยู่หั่น อันนี้เพิ่นเอาข้าวโพดจ้ะพี่น้อง ห้ามข้าวโพดมาเลยเจ้า ไว้มาอีกแล้ว เอางัวแม่นี่โอ้ หนีจากมันดอกพี่น้องเอ้ย เอาอันข้าวโพดต้นข้าวโพดห่างเนาะพี่น้องเนาะมาให้งัวกินจ้ะ เมื่อมันอึดหญ้าเนาะกินหญ้า กินลำข้าวโพด กินเฟื่อง แต่ช่วงนี้ก็มีแต่เฟื่องกับพี่น้องลำข้าวโพดห่าง จ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหนีดอกพี่น้องเอ้ย หนีจากงัวแม่นั่นดอก นี่จ้ะพี่น้องผู้ใดคิดสิเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเด้อจ้ะพี่น้อง มีที่มีทาง ปรับที่ปรับทางเฮ็ดไว้ จกสาจกหยังไว้ให้งัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาน้ำให้งัวเนาะ ก็พอเลี้ยงอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เลี้ยงงัวกะฝนน้ำทงน้ำทา ก็ปล่อยงัวลงมาเลี้ยงแต่ว่านี่เพิ่นอ้อมน้ำบักจับไว้เบิดจ้ะพี่น้องนี่ ดินเพิ่นมีเท่าใดเพิ่นก็อ้อมไว้เท่านั้นจ้ะพี่น้อง อ้อมไว้เป็น ที่เป็นทางเป็นสัดเป็นส่วนไว้งัวผู้อื่นเขามาวุ่นวายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดีอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ก็ดี เอาทั้งเทิงนี่เพิ่นก็เอาดินเอาหยังมาเทให้สูง เอางัวแม่นี่ละน้ำกวนอีหลีบานนี่ ป๊าดคือแม่นบ่มีบัดน้ำบักจับขันนี่เนาะ เออสมหนางบ่บานเคาะเสียของหนีจากดอก บางหลายที่เป็นแต่แพงเด้อหึเออเป็นแต่แพงแต่ว่าหมาแม่ หึโอ้อยากเอาไปเลี้ยงเลยเนาะแต่ว่าอยู่หน้ามันหลายโพดเออก็แม่นี่ ตัวแม่ เออหมาคือจะมีแต่ตุยตุยแท้ พี่น้องลูกหมาเพิ่นเป็นแต่แพงแต่แพงอีละ อืม ยายเพิ่นมีหลายว่าซั่นอยู่หน้า คันบ่มีก็สิเอาไปเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นคุ้มให้เอาไปเลี้ยงอยู่นี่ ลูกหมาเพิ่นน่ะ จะตัวงามๆพี่น้อง อืมจะตัวงามๆนั่นเป็นหมาแม่ นี่จ้ะพี่น้องมองเพิ่นอยู่ น้ำในบ่อึดบ่อยากจ้ะพี่น้อง อาช่วงนี้ถึงว่ามันสิลงราคาสิถูก ก็เป็นเรื่องของงัวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะปล่อยมันถูกไปซะก่อน เรามีหน้าที่เลี้ยง เลี้ยงไปตัวพี่น้องมันได้ลงทุนเฮ็ดแล้ว เนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ซื้อมาแล้วก็ได้เลี้ยงตัว ถูกหรือแพงก็เป็นเรื่องของอนาคตเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมือทั้งหน้า ไว้เป็นเรื่องของโชคชะตา ฟ้าลิขิตและพี่น้องเอ้ยอนาคตของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาบ่เดือดร้อนเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขๆทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า